อยากกินน้ำเปล่ามากเลยตอนนี้มีน้ำเปล่าอยู่
มีทุกอย่างยกเว้น
เปล่า Oh my god นี่แล้วกัน
ได้ชิมร้านที่อยากชิมมานานแล้วแต่แบบไม่ได้มีโอกาสได้ไปนะครับขอบคุณมากๆ
มีแก้วอ่ะ มีแก้วปะ แก้วอ่ะ
เหมือนจะเอามาอยู่นะอยู่ไหนวะ
ไหนอ่ะ
ไม่รู้อะ
เออ นี่ก็ได้
ก็ล้างเอา
หรือว่ากินอันนี้ดี ตัวใครอ่ะ
มีชื่อเขียนมาหรอ
ไม่มี ของทิปปะ กินไหม
อืม
เออ กระหายน้ำมาตั้งนาน นี่อะไรอ่ะ
พาทิสรี
อ๋อ อ๋อ นี่คือไม่รู้นะ อ๋อไปก่อนถ้ามันดูแบบฝออ่ะ แต่ทานข้าวมาแล้วนะสิก็เลยไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
พี่มางมา พี่มางบอกมัมมัมแบดบอย
นะ
อืมมีข้าวซอยด้วยนะ กินไหม เป็นที่มังหายไปแล้วอะ
Baby I'm a monster
เขาบอกว่าสายฝอมาเข้ากล้องหน่อย
มี <laughs>
หลังๆอองลีมันชอบทำอันนี้นะทุกคน
โอ้ยอยากไปดู Rice รู้จัก Rice ป่ะ
มีแต่ fried rice right now
No
ไม่เอา fried rice
<laughs> ไม่ใช่ คือ
มีแต่วงมีคอนเสิร์ตนะช่วงนี้ มีทุกวงเลยอะ
ใช่ครับ Congratulations สำเนียงแบบ Gen Alpha
Skibidi มาก
Congratulations นะครับ
มีแต่วงมีคอนเสิร์ตอะยังมีคอนเสิร์ตอะ
ก่อนอย่าเป็นบ้า
มีแต่คนมีคอนเสิร์ต Skibidi มาก
เฮ้ยอย่าพูดมั่วนะความหมายมันมี
มันมีของใช่ปะ
มันมีของนะ
มีครูฮะ
ระวังพูดมั่ว ถ้าแกไม่รู้ความหมายจริงๆอ่ะ เพราะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อืม
ทุกคนครับมีใครส่งของหวานมาให้ Gorn บ้างอยากกินของหวานนะ
ขอบคุณสำหรับดอกไม้
ขออนุญาตหาอะไรสักอย่างที่เป็นของ Gorn กินหน่อยนะครับทุกคน
ทุกคนให้โชกุนทานไหม ถ้าไม่ให้กดหนึ่ง
แล้วกด2อ่ะไม่มีเหรอ
ไม่มี
อ๋อ <laughs> ต้องมีคนกด1มาแน่ๆเลยไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่าใครจะกดอะไรเราก็ไม่กินอยู่ดี
ของหวานอยู่ข้างในมั้ง
พูดผิด
ของหวานอยู่ข้างใน
ไม่ว่าใครจะกดอะไรเราก็กินอยู่ดี
มีคนกดหนึ่ง
ใจร้ายอ่ะบางคนก็หาว่ามีแฟนแต่เงินจะลดสายตา
เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเขาห้ามร้องเพลงตอนกินข้าวนะคะ หรือเปล่า
โอ้โห
บางคนก็ถามพี่ก่อนเดินจูงมือใคร น้องคือมือเจ็บเลยมีน้ำใจช่วยถือให้ ไอ้เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านั้น ไม่มีอะไรทั้งนั้น
รู้ละกินอะไรดี ไม่ใช่
อ๋อ
กินคอหมูย่างดีกว่า
ข้าวหมิวย่างเหรอ น้องหมิวเหรอ
ใช่ อุ้ย กลัว ทุกคนครับขอกินคอหมูย่างหน่อยนะ แต่ถ้าไม่ให้ก็กดหนึ่งนะ
ไอ้เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านั้น ไม่มีอะไรทั้งนั้น ทุกคนเทคโอเวอร์หน่อยได้ปะ
ฮะทำไม มีคนกินแล้วเหรอ
ว้าย มีแต่แบรนด์แบรนด์แบรนด์
ว้าย
แป๊บนะมีแต่แบรนด์แบรนด์แบรนด์
ว้าย
ดูนี่ดินเนอร์อย่าง glam
ใครกินอ่ะ
วิกเตอร์วิกเตอร์
อ๋อ เออ
อยากทานขนมอะไร
อยากทานขนมอะไรก็ได้ คือคุณกำลังจะกินคอหมูย่างใช่ไหมครับ แล้วก็เปิดมา ไม่มีอะไรเลย ว้าว หรือว่านี่คือการบอกให้ก่อนแบบ diet อย่างเนียนๆน่ะ
คุณ
ว่า
มีขนมติดเทรนด์มาให้ชิม
ขนมติดเทรนด์
ขนมติดเทรนด์
ทางทางฮูลูฮูลู ทางฮูลู <laughs> ไม่ใช่นี่มันน่ารักไหมไม่รู้กันเลย
พี่ไก่
ไหน
แต่เขาทำ packaging น่ารักมากเลยอะ
จริง
ปิด ชื่อนะครับ ถ้าอยากจะ collab กับ Proxie ก็ ยินดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูกันว่าข้างในมีอะไร อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
อืม
ลองชิมดูไหม